สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ จะเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองนะคะ แล้ววันนี้ใบเตยก็จะมาทำในส่วนของ Pick a Card ให้เพื่อนๆได้ฟังกันสนุกๆนะคะ กับหัวข้อ Pick a Card ในวันนี้นะคะ คนอื่นมองว่าคุณเป็นคนอย่างไรและเร็วๆนี้อะไรจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ คนอื่นมองว่าคุณเป็นคนอย่างไรและอะไรนะคะ และเร็วๆนี้อะไรจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ เรามาเลือกการ์ดเลือกกองไพ่กันก่อนเลยก่อนจะไปฟังคำทำนายนะคะ กองหนึ่ง กองสอง กองสามนะคะ 1 2 3 เลือกมาเลย ตั้งจิตอธิษฐานแล้วเลือกกองไพ่มาเลยนะคะ แล้วเราไปดูกันนะคะว่า คนอื่นเนี่ยมองว่าเราเป็นคนยังไง แล้วเร็วๆนี้อะไรจะกลับเข้ามาในชีวิตเรานะคะ 1รูปนะคะ เลือกมา1รูป ใครสนใจดูดวงนะคะ จองคิวได้กับแอดมินนะคะ แล้วก็ใครสนใจจะลงทะเบียนเรียนอ่านไพ่นะคะ ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจน้องแหวนหรือตะกรุดเข้าไปดูรูปเพิ่มเติมได้ในเพจนะคะ โอเค เลือกรูปมาเลย ได้กองไพ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงของการทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับชาวกองหนึ่งนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ ใครที่มาใหม่นะคะ อย่าลืมซับตะไคร้อย่าลืมไลค์ลืมแชร์ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ใบเตยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงนะสำหรับชาวกองหนึ่งนะคะ ขอเสียงหน่อยเร็ว <laughs> เฮ้ยเรามาเปิดไพ่นะเนี่ยเรามาเปิดไพ่คนอื่นมองว่าคุณเป็นคนยังไงนะคะ เราจะมาประเด็นแรกกันเลยนะคะ คนอื่นมองว่าคุณเป็นคนยังไงนะคะ คุณเป็นคนยังไง คุณเป็นคนแบบไหน เรามาดูกันใน part แรกก่อนเลยนะคะ part ต่อไปเราจะไปดูว่าอะไรจะกลับเข้ามาในชีวิตเรานะคะ ก็เป็นคลิปที่เราสามารถเข้ามาฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะเสพความบันเทิงนะจ๊ะไปดูกันเลยค่ะว่าคนอื่นมองว่าคุณเป็นคนยังไง คุณน่าจะเป็นคนคิดมากนะคะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะ อารมณ์แบบออกแนวแบบศิลปิน ตัวแม่นะคะ ตัวแม่จะแคร์เพื่อ เอ้ยไม่ใช่ไม่เกี่ยวแล้วนะคะ เราเองเนี่ยเป็นคนที่หนึ่งแหละ เป็นคนที่ ขี้กลัวขี้กังวลนะคะเป็นคนคิดมากเป็นคนที่จินตนาการเลิศล้ำนะคะเป็นคนที่ดุด้วยนะคะภายนอกเนี่ยดูดุ ดูเป็นคนที่หงุดหงิดง่ายอารมณ์เสียง่ายก็ได้นะคะหรือเป็นคนขี้หึงขี้หวงก็ได้อันนี้คือสิ่งที่คนอื่นมองเห็นนะ คนอื่นมองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้ตัวเลือกเยอะช้อยเยอะ เลือกได้แล้วก็เป็นคน friendly สนุกสนานอัธยาศัยไมตรีดีนะคะเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะแล้วดูคุณเป็นคนมีความลับนะจ๊ะ เฮ้ยจริงไหมไม่รู้นะคะแต่คนอื่นมองว่าคุณเป็นคนที่มีความลับเยอะแล้วก็มองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้เจ้าเสน่ห์ friendly ขี้เล่นสนุกสนาน choice เยอะตัวเลือกเยอะตัวเลือกเยอะนะคะ มองว่าคุณหาเงินเก่งด้วยนะคะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีได้ คือบางมุมเนี่ยเวลาที่คุณจะจริงจังคุณจะมีมุมที่เหมือนเด็กนะคะมุมสดใสเหมือนเด็กมุมน่ารักสดใสฟุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งเหมือนเด็กแล้วก็จะมีมุมอีกมุมนึงที่เป็นมุมดุดุมุมเอาจริงเอาจังก็มีนะคะเห็นไหมคะอุตาคิงดาบที่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเหมือนคนที่เวลาเล่นก็เล่นเวลาเอาจริงก็เอาจริงแต่เป็นคนที่เหมือนพร้อมให้คำปรึกษาให้คำแนะนำคนอื่นอยู่เสมอเป็นคนจิตใจดีแหละนะถึงภายนอกจะดูดุก็จริงแต่ว่าข้างในลึกๆเนี่ยเราจะเป็นคนที่ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาแล้วก็ support คนอื่นเสมอนะคะเวลามีคนไม่สบายใจมีคนแบบรู้สึกไม่ดีมาเนี่ยคุณก็พร้อมจะให้คำแนะนำให้คำปรึกษาแล้วก็ดูเราเองจะเป็นออกแนวไม่รู้ว่าเป็นคนเจ้าชู้ไหมแต่ว่าชีวิตไม่เคยขาดแคลน <laughs> ความรักนะคะอาจจะคือบางคนอาจจะแบบปิดกั้นปิดใจไปแล้วแต่บางคนก็มีคนแวะเวียนมาจีบอยู่เรื่อยๆแหละแต่ไม่รู้ว่าคุณชอบหรือไม่ชอบนะเหมือนจะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณเรื่อยๆคุณเป็นคนลอมชอมนะจะแบบเป็นคนที่เวลาจะพูดอะไรเนี่ยจะรักษาน้ำใจแล้วก็จะไกล่เกลี่ยปัญหาให้ทุกๆคนได้เสมออันนี้คือสิ่งที่ใบเตยเห็นแล้วจะเป็นคนที่ช่างจินตนาการช่างฝันเป็นคนที่ คือเวลาคิดอะคิดเยอะคิดมากนะคะแต่เป็นคนหาเงินเก่งเป็นคนฉลาดเรียนรู้อะไรได้เร็วแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้เร็วนะคะก็คือเวลาเจ็บปวดเสียใจผิดหวังอะไรมาก็ตามแต่ถึงจะเฮิร์ตมากเสียใจมากร้องไห้ฟูมฟายน้ำมูกน้ำตาไหลเนี่ยแต่เราเองก็จะเป็นอยู่ในจุดที่แบบ ฮึบฮึบฮึบได้แล้วเราก็เริ่มต้นใหม่ได้นะคะประมาณนี้อันนี้คือสิ่งที่คนอื่นมองเห็น แล้วมองว่าเราช่างเลือก <laughs> friendly สนุกสนานสดใส มี2บุคลิกก็คือมุมที่เอาจริงเอาจังกับมุมที่สนุกสนานร่าเริงนะคะอันนี้คือหลายๆคนก็ชื่นชมแหละนะคะแล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยอยากเข้ามาจีบคุณนะคะเห็นลัคนาราศีมังกร มีนนะคะมีนกรกฎพิจิกนะคะธาตุลมธาตุไฟ ประมาณนี้ที่เห็นนะก็ไม่รู้ว่าเราเป็นแบบนี้หรือเปล่าแต่ถือว่าภาพรวมก็ เราก็มีความสุขดีคนอื่นก็มองว่าคุณเป็นคนที่มีความสุข มีความสุขอะคือเขามองมาแล้วเขารู้ว่าเรามีความสุข แล้วก็ ดูคุณแบบ no สน no care ดูคุณไม่ค่อยใส่ใจใครเท่าไหร่อะไรเงี้ย ดูแบบคุณเลือกได้ คุณตัดจบได้ในสิ่งที่ควรจบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เราจะไปดูประเด็น ที่2นะคะ part ที่2ว่าแล้วเร็วๆนี้อะไรจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ เป็นคลิปที่ทำสั้นๆนะคะ ฟังสนุกๆไปเนาะ จะมีอะไรกลับเข้ามาในชีวิตเราหรือเปล่า แฟนเก่าเหรอคะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะ น่าจะเป็นคนรักเก่าแฟนเก่าคนคุยเก่า เจ้านายเก่าหัวหน้าเก่าเพื่อนเก่าก็ได้นะคะ หรือเพื่อนใหม่ก็ได้ค่ะ เข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็ partner หุ้นส่วนเพื่อนที่ดีค่ะ ที่เข้ามานะ ดีดีดีค่ะ ดีมากกว่าไม่ดีนะคะ ดีมากกว่าไม่ดี ใครที่แบบทะเลาะกันนะ ก็มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกัน แล้วก็บางท่านได้เจอรักแรกพบ ได้เจอความรักครั้งใหม่ ที่สดใสชุ่มฉ่ำหัวใจมากกว่าเดิมค่ะ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ โชคชะตาจะหมุนมานำพาชีวิตของคุณเนี่ยไปอยู่ในสถานที่ที่ดีอบอุ่นหัวใจค่ะ สิ่งที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยกลับมาเพื่อเยียวยากลับมาเพื่อ healing กลับมาเพื่อทำให้ชีวิตของคุณเติบโตขึ้นนะคะ โอเคนะคะ เงินที่เคยหมุนออกไปก็จะหมุนกลับเข้ามาด้วยนะคะ <laughs> นะ ให้มันได้อย่างนี้สินะ เอาเป็นว่าใครที่แบบมีประเด็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์อยู่ ก็มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันเนาะ ส่วนคนที่วางแผนเรื่องของการเงินอยู่ ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีค่ะ ที่การเงินของเราจะกลับมาสดใสอีกครั้งนะคะ ปัญหาที่วุ่นวายใจ ปัญหาที่ยังเคลียร์ไม่ได้ ก็จะอยู่ในจุดที่เราเคลียร์แล้วก็สะสางปัญหาต่างๆได้นั่นเองนะคะ ก็เป็นคลิปฉบับสั้นๆที่ขอให้คุณมีพลังงานดีๆโอเค เราจะไปดูใบสรุปกันนะคะ แม่หมอเสียงยังไม่ตื่นเลยค่ะ ใบนี้นะคะ การเชื่อมต่อกับโลกภายนอกเนาะ โลกภายในโลกภายนอกนะคะ จริงๆแล้วเราเชื่อมต่อได้ แล้วคุณก็เจ๋งเจ๋งมากกว่าที่คุณจะคิดอีกนะคะ อะไรก็ดีที่เราคาดหวังที่เราอยากจะมีอยากจะเป็นนะคะ คุณได้สิทธินั้นทันทีค่ะ คุณได้รับสิทธินั้นทันทีนะคะ แล้วก็การเชื่อมต่อ <laughs> สำเนียงแปลกๆในช่วงนี้ การเชื่อมต่อกับโลกภายนอกนะคะ สิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ดีที่มันอยู่ใน อาณาบริเวณความรู้สึกของคุณนะคะ ข้างในของคุณเนี่ยมันไปดึงดูดสิ่งภายนอกเข้ามา เพราะฉะนั้น รักษาระดับพลังงานอารมณ์ของคุณให้ดีค่ะ วันนี้เราพิมพ์ 7575 รับพลังงานดีๆนะคะ ฟังสนุกๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีชาวกองสองด้วยนะคะ เรามาดูกันในหัวข้อ คนอื่นมองว่าคุณเป็นคนยังไง มองว่าเราเป็นคนแบบไหน และเร็วๆนี้อะไรจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ ใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังนะคะ คลิปนี้มาในคลิปสั้นๆ ฉบับสั้นๆ ที่มาสร้างความบันเทิงให้กับคุณค่ะ อุตะอุตะ <laughs> อะไรเนี่ย นะ ออกมาแล้วก็ออกมาเถอะอะหนึ่งดาบนะคะ คุณเป็นคนชัดเจนนะ รู้เลยว่าเป็นคนชัดเจน คำไหนคำนั้น เป็นคนที่ ไม่ชอบความคลุมเครือนะคะ แมวกวักแมวกวัก กวักเงินกวักทองนะ เป็นคนที่มีโชคอยู่ร่ำไปนะคะ เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ย สามเหรียญ เด็กดาบ แล้วเป็นคนดื้อนะ เอาแต่ใจตัวเอง <laughs> ไม่ค่อยฟังใครเท่าไหร่ คุณจะเป็นคนที่เชื่อตัวเองหลักๆเลย คือเชื่อตัวเองนะคะ คือประเด็นคืออะไรคะ หนึ่ง ถ้ามันเป็นเรื่องที่มันยังดูไม่สมเหตุสมผล ยังดูไม่มีเหตุมีผล คุณอาจจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อน คนอื่นนะมองว่าคุณเป็นคนชัดเจนนะ แล้วก็มองว่าคุณเป็นคนขยันเฟอร์ขยันมาก ขยัน ขยัน ขยันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ลุยลุยอ่ะ ลุยลุยทะลุทะลวงนะคะ เป็นแนวหน้า <laughs> เป็นแนวหน้านะคะ เป็นนักรบเนี่ยก็คือเป็นแนวหน้าจ้ะ อยู่แนวหน้านะคะ แบบนะ ค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตัวเอง คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร แล้วคุณเวลาคุณโกรธหรือคุณโมโหเนี่ย คุณจะดูน่ากลัวมาก ดั่งภูเขาไฟระเบิดตุ้มตามโคมคามนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนอื่นมองว่าคุณเวลาโกรธโกรธแรง โกรธโกรธจริง คนก็เลยไม่ค่อยกล้าทำอะไรคุณหรอกนะ เนี่ย โกรธแรงโกรธจริง แล้วโกรธแบบพายุแบบทอร์นาโด <laughs> เฮอริเคนพัดพานะคะทำลายทุกสิ่งให้มอดไหม้ให้ย่อยยับอับปาง เราจะเป็นคนที่เวลานิ่งก็คือนิ่งเลย แต่เวลาที่มีความแบบว่ามีอะไรที่ไปเป็นแรง ที่จะทำให้ภูเขาไฟมันปะทุนะคะคุกรุ่นเนี่ยนะพร้อมระเบิดตุ้มกลายเป็นโกโก้คันนะคะ เราจะเป็นคนชัดเจนมาก คือจะเข้ามาแนวเหลาะแหละโลเลมาแบบ เตาะแตะ <laughs> มาแล้วให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้มาแล้วอึมอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเก๊เก้กังกังมาแล้วก็มาคุยคุยแล้วก็หายหายคุณน่าจะตัดได้เลย เป็นคนที่เลือกได้แล้วก็มีช้อยมีตัวเลือกในชีวิตเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ก็ดูแล้วดูเราไม่ค่อยโฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่ แต่ว่าความรักก็จะมาทักทายเราเสมอแหละนะคะ คุณจะเป็นคนขยันโฟกัสเรื่องการทำงานมากกว่า คนอื่นมองว่าคุณเป็นคนชัดเจน เป็นคนที่มีความเด็ดขาด มีความฉลาดหลักแหลม เป็นคนที่บริหารจัดการเรื่องการเงินเก่ง เป็นคนฉลาด แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยฟังใครเท่าไหร่ เป็นคนที่ดูแลตัวเอง เป็นให้เกียรติตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่โกรธใครโกรธแรง เกลียดใครเกลียดจริง อย่ามาทำให้คุณเกลียด เพราะคุณจะจำไม่ลืม คือคุณจะไม่ไปเบียดเบียนใครก่อน ถ้าไม่ถูกเบียดเบียนเนี่ย คุณจะไม่ทำอะไรทั้งนั้น เหมือนผึ้งนี่แหละ ถ้าไม่เข้าไปใกล้อ่ะ ผึ้งไม่ต่อยนะจ๊ะ อยู่ห่างๆ ผึ้งก็ไม่ต่อยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เปรียบเสมือนกับนางพญาค่ะ ถ้าแบบเราอยู่เฉยๆของเราเนี่ย เราไม่ไปเบียดเบียนใครอยู่แล้ว แต่ในขณะเดียวกันถ้ามีคนมาเบียดเบียนคุณมาทำร้ายคุณเนี่ย คุณไม่นิ่งนอนใจ คุณไม่อยู่เฉยๆ คุณจะทำให้เจ็บหนักเลยนะคะ เจ็บใจหรือเจ็บทางความรู้สึกอะไรก็ไม่รู้แหละ คุณมีวิธีการของคุณนะ คนอื่นมองว่าคุณขยัน แล้วก็มีเพื่อนเยอะ บริหารการเงินเป็น เป็นคนเด็ดขาดแน่วแน่ แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองเป็นคนที่ดูแลตัวเองเป็น อาจจะเป็นคนที่หนึ่งแหละ รูปร่างหน้าตาดี หน้าตาสวย หน้าตาหล่อ หุ่นดีนะคะ แต่งตัวเป็น ใช้คำพูดเป็นแล้วก็วางตัวดี อันนี้คือสิ่งที่คนอื่นเห็น ใบเตยไม่รู้ว่าตรงไหม ถ้าตรงก็ฝากพิมพ์คำว่า222 แล้วก็ตรงค่ะใบเตยหน่อยนะ ก็เห็นธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันพุธวันจันทร์นะคะ แล้วก็ ธาตุดินก็จะเป็นพฤษภมังกรกัน ธาตุน้ำธาตุดิน ธาตุไฟนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ธาตุลมก็มาบ้าง แต่หลักๆเนี่ยใบเตยมองว่าเราเองอ่ะเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน แล้วก็เป็นคนที่โฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำอยากจะไปเท่านั้น และกล้าปฏิเสธในสิ่งที่มันไม่ได้ส่งผลดีให้กับชีวิตของคุณ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ เนาะ เห็นแล้วรู้เลยว่าคือภาพของคุณอะค่อนข้างคือตัวตนของเราหรืออัตลักษณ์ของเราเนี่ยมันค่อนข้างชัดว่าเราเป็นคนแบบนี้บุคลิกอย่างเงี้ยไม่ซับซ้อน แต่กองหนึ่งเนี่ยจะออกแนวซับซ้อน แต่ของคุณเนี่ยไม่ได้ซับซ้อน พูดอะไรคิดอะไรก็พูดแบบนั้น อยากทำอะไรก็ทำคือจะเป็นคนชัดเจนจะไม่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะ <laughs> แล้วก็เป็นคนดุ ดุนะ ขอบอกว่าดุดุแบบดุคนละแบบกับกองหนึ่งนะ จะดุแบบ เหมือนเราดุแบบยังไงล่ะ ดุแล้วมันน่ากลัว มันขนลุกอะ <laughs> แล้วเร็วๆนี้อะไรจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ สมาธิและปัญญานะคะ คือก่อนหน้านี้ถ้าเราเคยแบบสับสนว้าวุ่นพลังงานของเรามัน พลังงานของคุณมันตีกันนะคะ มันเหมือนเราจะนิ่งขึ้นนะคะ มันเป็นไพ่ของการ transformation อะ นะ อะไรที่มันเป็นความวุ่นวายในชีวิตมันจบลงแล้วมันเหมือนเราได้เริ่มต้นชีวิตของเราใหม่นะคะ มันเหมือนสิ่งที่จะกลับมาคือความมั่นใจแล้วก็สมาธิความนิ่งนะคะ ความนิ่งความหนักแน่น คือเราเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมาโดยตลอดแหละ แต่มันจะมีช่วงหนึ่งที่คุณขาดความมั่นใจเสียความมั่นใจนะคะ รู้สึกหมดพลัง รู้สึกหมดไฟ รู้สึกไม่สนุกกับชีวิตอะไอ้ความสดใส ไอ้ความสนุกสนานมันจะกลับมาอีกครั้งนะคะ แรงบันดาลใจ passion ต่างๆกลับมา แล้วก็สมาธิปัญญาของคุณจะกลับมา คือเราจะกลับมาหนักแน่น เป็น Emperor เป็นคนที่แบบ เหมือนกลับมาเป็นจักรพรรดิน่ะ ก่อนหน้านี้เป็นจักรพรรดิที่ไม่มั่นใจในตัวเองเลย มีอะไรก็ต้องไปปรึกษาไปถามคนอื่นตลอด แต่ตอนนี้สิ่งที่จะกลับมาคือ 1 ความมั่นใจในตัวเองนะคะ สมาธิปัญญาแสงสว่าง โอกาสใหม่ แล้วก็งานค่ะ ใครที่กำลังถามหางานอยู่งานกำลังจะกลับมานะคะ กลับมาแบบตุ้มตามโคมคามนะคะ ตึงตึงตังตัง <laughs> แล้วก็การปลดล็อกหนี้สินต่างๆนะคะ ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราเคลียร์หนี้เคลียร์สินยังไม่ได้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่า คลิปนี้เนี่ยนะคะ ที่ใบเตยเห็นก็คือการที่เราสามารถที่จะมีแรงบันดาลใจนะคะ ไปเคลียร์หนี้เคลียร์สินของเราให้มันราบรื่นลงตัวได้ คนที่คาดหวังในเรื่องของการสร้างอนาคตสร้างฐานชีวิตที่มั่นคงก็เราจะกลับมามั่นใจในตัวเองอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็ ถือว่าพลังงานของกองสองค่อนข้างดีนะคะ เอาเป็นว่าตัวคุณเนี่ยจะสามารถปลดล็อกปัญหาต่างๆได้ หรือแม้แต่การที่มีใครสักคนบล็อกคุณนะคะ ปิดกั้นคุณเนี่ยเหมือนเขาเองจะปลดบล็อกแล้วก็ติดต่อมาหาคุณอีกครั้ง หรือแม้แต่ความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ที่เหมือนมันจะจบไปแล้วแต่มันยังไม่จบอ่ะ มันอาจจะมีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ หรือเราเองอาจจะตัดจบไปเลย แล้วก็เริ่มต้นใหม่เลยอ่ะ ไม่ไปพิลี้พิไลละล้าละลังอยู่กับความสัมพันธ์เดิมๆ แล้วก็แบบเลือกที่จะ move on แล้วก็เลือกที่จะไปต่อในเส้นทางของคุณนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่พระแม่กาลีนะ เป็นเรื่องของ การที่คุณกล้าเผชิญกับความกลัวต่างๆนะคะ มันเหมือนไพ่เดทที่มากับเดอะซันน่ะเรากล้าเผชิญกับความกลัวต่างๆ มีการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็เป็นโอกาสที่คุณกำลังจะพุ่งทะยานขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราพิมพ์รับพลังงานดีๆด้วยการพิมพ์ 999 รับพลังงานที่ศักดิ์สิทธิ์จากพระแม่กาลี ความมั่นใจของคุณจะกลับมาแล้วมีการ transformation มีการเปลี่ยนแปลงจากพลังงานเก่าที่ไม่ดี ปรับเป็นพลังงานใหม่ที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกองสามค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในหัวข้อนี้นะคะ คนอื่นมองว่าคุณเป็นคนยังไงแบบไหน และเร็วๆนี้อะไรจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณเป็นคลิปสั้นๆที่ใบเตยทำเพื่อความบันเทิงนะคะ ใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังและขอบคุณที่ support ด้วยการกดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ รวมทั้งกด Super Thanks ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าพลังงานของชาวกองสามเป็นจะได้นะคะ คนอื่นมองว่าคุณเป็นยังไง ดูซิ คนอื่นมองว่าคุณเป็นยังไง <laughs> มองว่าคุณเป็น นักล่านะคะ เป็นผู้ล่านะคะ มองว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนที่อบอุ่นนะพ่อไมโครเวฟนะคะพ่อหม้ออบลมร้อนที่น่ารักนะคะ เป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนค่ะ แข็งนอกอ่อนในนะคะ เป็นคนที่ ดูต่อ คุณเป็นคนแข็งนอกอ่อนในจิตใจดีนะคะ เป็นคนที่คิดบวก คิดบวกนะ คิดบวกคิดดีนะคะ จะเป็นคนที่แบบ ไม่เคยทำให้คนอื่นพลังงานตกพลังงานเสียไปเลยนะคะ คือเราจะมีคำพูดดีๆ คอยปลอบประโลม คอยให้กำลังใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นคนที่คุณไม่รู้จัก เป็นแฟน เป็นครอบครัว หรือเป็นใครก็ตามที่เข้ามาขอคำแนะนำ มาขอคำปรึกษากับคุณ หรือมาคุย หรือมาพูดกับคุณเนี่ย คุณจะมีคำพูดดีๆ ที่เป็นคำพูดที่ปลอบประโลมใจเสมอ เป็นน้ำทิพย์ที่คอยชโลมใจหล่อเลี้ยงจิตใจให้คนอื่นเนี่ยเขามีพลังงานที่ดี ไม่เคยไปป้อนพลังงานลบๆให้คนอื่นเลย ไม่เคยเอาความทุกข์ ไปแชร์กับคนอื่น คุณจะแชร์แต่พลังงานบวกๆ คุณจะแชร์แต่พลังงานดีๆ หมดเลย ลอมชอมค่ะ แล้วก็ เป็นคนที่มีความชัดเจนนะคะ คือเราอะมองโลกในแง่บวกนะ แต่เรามองตามความเป็นจริง ไม่ได้โลกสวยนะคะ ไม่ได้โลกสวย แต่ว่า เรามองทุกอย่างอะให้มันเป็นโอกาส เรามองทุกอย่างให้มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เราก็จะเป็นคนที่ขยันมากๆนะคะ มีพรสวรรค์ มีความสามารถพิเศษนะคะ คนอื่นมองว่าเรามีความสามารถนะ แล้วก็เป็นคนเก่งคนนึงเลยล่ะ แล้วก็มองว่า หลายๆครั้งที่เราเจออุปสรรคเจอปัญหา หรือว่ามีอะไรเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย คุณไม่เคยกลัวนะคะ คุณไม่เคยกลัว คุณปักหลักปักธงที่จะยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย คุณเองเนี่ยจะเป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นใจในตัวเองมากๆนะคะ มีความหนักแน่น มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็เหมือนเราเองเนี่ยสามารถที่จะรับมือกับสภาวะต่างๆที่เข้ามาด้วยความกดดัน แล้วเหมือนเราทำให้มันเป็นเรื่องปกติได้ โดยที่คุณไม่ต้องไปซีเรียสไปเครียดกับสิ่งที่มัน ถาโถมเข้ามานะคะนะ หลายๆคนเนี่ยที่ได้มาอยู่กับคุณ ได้มาคุยกับคุณ ได้มาพูดกับคุณเนี่ยจะมีพลังงานดีๆกลับไปหมดเลย เพราะคุณจะเป็นคนที่ป้อนแต่ความรู้สึกดีๆ ป้อนแต่พลังงานดีๆให้ แม้แต่การใช้คำพูด แม้แต่การที่เราจะไปสื่อสารกับใครก็ตาม คุณจะเลือกใช้คำพูดที่ดี ฟังแล้วมันสบายใจอะฟังแล้วมันไม่รู้สึกแย่นะคะ คือเราวางตัวดี วางตัวเป็น แล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่นะ คุณไม่ว่าจะอายุมากอายุน้อย หลายๆคนนะมองคุณมาเนี่ย แม้แต่ผู้ใหญ่ที่มองคุณเนี่ยก็มองว่าคุณโตเป็นผู้ใหญ่ วางตัวดีแล้วก็น่าเคารพนะคะแล้วก็เราเองเนี่ยจะเป็นคนที่ มีเพื่อนเยอะนะคะหรือว่า มีคนอยากจะเข้ามาในชีวิตเราเยอะก็ได้นะคะคือใครๆก็อยากจะมาเป็นเพื่อนคุณมาเป็นมิตรกับคุณนั่นแหละเพราะว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจเห็นถ้วยกาแฟถ้วยชาที่เทไหมคะนั่นแหละอยู่ด้วยแล้วสบายใจคุยด้วยแล้วสบายใจคุยด้วยแล้วมีแต่พลังงานดีๆอยากคุยด้วยเพราะว่าเรามีแต่การให้มีแต่การแบ่งปันแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสิ่งที่คนอื่นมองมาที่คุณก็คือคุณจะเป็นคนที่เข้มแข็งแกร่งแล้วก็อ่อนโยนนะคะแข็งนอกอ่อนในก็คืออ่อนโยนแต่เป็นคนเข้มแข็งแล้วก็เป็นคนขยันทำมาหากินหาเงินเก่งแล้วก็เป็นคนที่สดใสนะคะ มีออร่ามีสง่าราศีต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะคะเห็นคนที่เกิดวันอังคารวันอาทิตย์แล้วก็ ธาตุดินพฤษภมังกรกันราศีเมษธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก นะคะแล้วก็มี ลักษณะของธาตุไฟธาตุไฟราศีสิงห์มาอีกนะคะประมาณนี้คุณเป็นคนหนักแน่นค่ะแล้วก็เป็นคนน่ารักอ่อนโยนนะคะ มีความแบบว่ารักเด็กรักน้องหมาน้องแมวด้วยเป็นคนจิตใจดีอันเนี้ยใครๆเห็นต่างก็ชื่นชมคุณแล้วคุณเป็นคนที่ไม่เคยแล้งน้ำใจอะนะเป็นคนมีน้ำใจแล้วก็ใจดีมากๆเลยนะคะทีนี้เราไปดูว่าอะไรจะกลับเข้ามาในชีวิตเราเนาะเร็วๆนี้อะไรจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ ขอดูเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะอันนี้คือฟังสบายๆเนาะ เดี๋ยวเราไปดูเพิ่มนะคะว่าเร็วๆนี้อะไรจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะคะ เร็วๆนี้อะไรจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ ขึ้นมาเป็น Queen of Pentacles นะคะ โอ้เรื่องของการงานแล้วก็โอกาสค่ะเหมือนใครที่ไปสมัครงานเอาไว้น่าจะได้งานเนาะถ้าเราเคยแบบเฟลเคยพลาดเรื่องงานไปหลายครั้งแล้วนะคะจะมีงานเข้ามาจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหรือบางคนมีโชคมีลาภได้ของขวัญจากคนรักนะคะแล้วก็อาจจะมีเพื่อนแนะนำงานดีๆให้กับคุณทำน้อยแต่ได้ตังค์เยอะนะคะ ใครที่ขาดแคลนเรื่องการเงินรู้สึกขัดสนเรื่องการเงินอยู่นะคะจะมีโอกาสทางการเงินดีๆเข้ามาค่ะเพราะไพ่มันค่อนข้างดีนะ ทั้งโอกาสเรื่องงานเรื่องเงินหรือแม้แต่การเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆได้เจอคนที่ถูกใจนะคะจะออกแนวมิตรแนวเพื่อนก่อนแล้วค่อยได้แบบเหมือนได้พัฒนาความสัมพันธ์กันก็ได้เนาะ การเงินจะดีขึ้นนะคะจะเริ่มแบบมีทิศทางการเงินที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เราเองเนี่ยจะวางแผนเรื่องการเงินได้รัดกุมมากกว่าเดิมเนาะสิ่งที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณก็คือโอกาสรวมทั้งความรักที่ดีนะคะพลังงานความรักในด้านดีๆขึ้นมาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีช้อยมีความรักใหม่ๆแวะเวียนมาหรือคนโสดได้เจอคนที่ถูกใจแล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วอ่ะถ้าเคยทะเลาะกันก็จะได้ปรับความเข้าใจกันส่วนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็เป็นช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายต่าง เหมือนไปทบทวนความรู้สึกตัวเองอีกครั้ง เพื่อที่จะกลับมาเจอกันแล้วคุยกันให้มันแบบว่าให้มันเคลียร์ให้มันตกลงกันได้อารมณ์ประมาณนี้นะคะ สิ่งที่จะกลับมาก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณเป็นความมั่นคง เป็นการเติบโต เป็นโอกาสเรื่องงานเรื่องเงิน เป็นความมั่นคง เป็นความรู้สึกดีๆนะคะ ความรู้สึกขาดแคลนนั้นหายไป ความรู้สึกอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งมาแทนที่ตรงนี้ อันนี้คือสิ่งที่ใบเตยเห็น และเป็นพลังงานที่ดีนะคะ ทีนี้เราจะไปดูภาพรวมแล้วก็ใบสรุป ทีนี้ใบสรุปของเรานะคะคือ ใบนี้ไปไหนละ นี่นะคะ เป็นเรื่องของความตั้งใจเนาะ ไดอาน่า เทพีไดอาน่านะคะ คิดสิ่งใดคุณจะสมปรารถนาให้คุณตั้งเป้าหมายของคุณให้สูง คาดหวังผลลัพธ์ที่ดีที่สุด แล้วทุกอย่างจะออกมาดี ทุกอย่างจะออกมาราบรื่นลงตัวนะคะ ก็อวยพรค่ะ ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามาฟังกอง3และเลือกกอง3มีแต่พลังงานดีๆ วันนี้เราพิมพ์2424นะคะ รับพลังงานดีๆในวันนี้ ขอให้คุณเฮงปังทุกเรื่องโชคดีทุกเรื่องหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะ สุขสมหวังทุกๆประการนะคะ ขอบคุณค่ะ